ปีนี้อันประเพณีลากพระจะเริ่มในวันที่ 3 4 ตุลาคมนะครับ ปีนี้เป็นพิเศษคือเราได้รับพระราชทานถ้วยพระราชทานจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมหลวงสมเด็จพระเทพกรมหลวงพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
ฝ่ายก็พยายามที่จะช่วยกัน ทั้งนี้ทั้งนั้นทำให้พี่น้องประชาชนในจังหวัดสงขลาสามารถ
เป็นผู้ชายซ้ายมือของพระพุทธรูป
นะคะก็จะประกอบไปด้วยขบวนภูมิปัญญาชาวบ้านความคิดสร้างสรรค์นะคะเชิงอนุรักษ์
ในขบวนแห่นะครับเสียงตะโกนเสียงระฆังเสียงคนนำและก็เสียงในขบวนนะครับมีชีวิตชีวานั่นเองครับและตอนนี้ครับในส่วนของท่านประธานแชมป์เก่าเมื่อปีที่ผ่านมาครับในประเภทประเพณีนิยมครับ นิยมครับ
ประกวดในส่วนของขบวนแห่
ใช่ครับ
นะคะเราแรกก็ลาลาไป มาใน
มาช่วยดูแล ภาคใต้บ้านเราแล้วก็คงเข้าที่จะได้ดีทุกวันเลยไป
มีความเชื่อนะคะว่าอานิสงส์ในการรักษา มีอีกหลาย
นี่นะครับบ้านแดงบ้านแดง
สำหรับวัดท่ายอนะคะก็จะเข้า ประกวดในส่วนของเรือพระนะคะ
ครับพี่น้องทำบุญกับสายคว้ามีคนเดินบ้านด้วยครับนะพี่น้องลงทำบุญได้กับวัดเทพทิศนะครับนะ ไปกันนี้คว้ากันนี้นะครับนะเชิญได้เลยครับพี่น้องอย่าคว้าต้องใช้บาทได้ครับ
ครับตอนนี้เข้าสู่
เอาไว้ท่านนะครับ
ลำที่สองนะครับ
สวยมากค่ะวันนี้
ครับเราขอบคุณครับพี่น้องเลยหน่อยครับพี่น้องครับเชิญใช้ได้ครับน้องฮักครับ
วัดไทยยอก็มานะครับยิ่งใหญ่ไม่แพ้กัน
ในส่วนของวัดท่ายอนี้ส่งเข้าประกวดเฉพาะ เรือพระ แต่ละลำเรือจะต้องมีพระพุทธรูป
ใช่ใช่ครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพระพุทธรูปพระพุทธรูปปางยืนนะครับนะ แล้วก็เป็นปางห้ามญาติบ้างปางห้ามสมุทรบ้างปางอุ้มบาตรบ้างก็แล้วแต่นะครับแล้วก็ในส่วนของลำเรือก็จะเล่าวิถีชีวิตนะครับเล่าเรื่องราวต่างๆ
เกี่ยวกับพุทธศาสนา
นะครับณตอนนี้ในหลาย ๆ เพจนะครับที่เกี่ยวเนื่องนะครับในกิจกรรมในวันนี้นะครับก็ร่วมกันประชาสัมพันธ์ไม่ว่าจะเป็นจากทาง NBT
ปางอุ้มบาตร
ที่ผมอธิบายเมื่อกี้ว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็น แนวนี้นะครับพญานาคนะครับ
11 เศียร 11 หางค่ะ
นับเลยครับ
ดูแล้วสวยเหมือนกันหมด วัดมะขามคลานนะคะ มีความกว้าง 3.4 เมตรค่ะ ความยาว 17 เมตรเลยทีเดียวนะคะ ความสูง 6 เมตรค่ะ ลายกนกที่ใช้ประดับลำเรือเป็นลายไทยนะคะ พระพุทธรูปประจำเรือพระเป็นปางห้ามมารพญานาค
เฮ้ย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  ช่วยช่วยช่วย สนุกสนานกันมากครับ
เดี๋ยวเขามี ที่ได้ต่อยกัน ไม่มีแล้ว ประกวดนี้ก็คือ
ปีนี้เป็นพิเศษคือเราได้รับพระราชทานถ้วยพระราชทานจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมหลวงสมเด็จพระเทพกรมหลวงพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เป็นรางวัลชนะเลิศของ เรือพระสองประเภท คือประเภทประเพณีนิยมกับอนุรักษ์นิยม ส่วนรางวัลอื่นๆก็เป็นของ ผู้ว่าราชการจังหวัดและนายกเทศมนตรี และมีรางวัล ชนะเลิศในการประกวดขบวนแห่เรือพระ และถ้วยจากรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยด้านนิพนธ์บุญญามณีนะครับ กับ ถ้วยของผู้ว่ากับนายกนะครับ พิเศษคือเราจะปีนี้เราจะมีเรือพระค่อนข้างจะมากนะครับ เริ่ม งานลากพระตั้งแต่เวลา 7:30 น.มาตั้งขบวน แล้วก็ผ่าน ประรำพิธีในเวลาประมาณ 8:30 น.ปีนี้เราคิดว่าจะมีการ แข่งขัน แทงต้ม และตีโผนด้วยในวันที่ 3 เนี่ยฮะ มีการสมโภชเรือพระปกติเรือพระเนี่ยเสร็จก็จะลากกลับวัด แต่ปีนี้เราจะให้เรือพระเนี่ยพักอยู่ให้คนมาชื่นชม 2 วันคือวันที่ 3 ที่ 4 มีมหรสพตลอดงาน มีสมโภชเรือพระที่บริเวณหน้า การประปานครการประปาภูมิภาคเนี่ยฮะก็เป็นที่คาดว่า อาจจะมีผู้คนมามากมาย เงินรางวัลเนี่ยก็คงเดิมรางวัลชนะเลิศเนี่ยเป็นเงินรางวัล 90,000 บาท พร้อมถ้วยรางวัลจากสมเด็จ พระกนิษฐาธิราชเจ้านะวันที่ 2 ก็ 70,000 ไล่เรียงกันไปฮะแหวกรางวัล แล้วก็ทั้งสองประเภทรางวัลเท่ากันและถ้วยรางวัลก็เหมือนกัน ส่วนรางวัลขบวนแห่นะปีนี้เราก็รางวัลชนะเลิศก็ได้ประมาณ 40,000 บาทนะขบวนแห่ต้อง ได้มีคน ลากพระเนี่ยอย่างน้อย 30 คนนะต้องเป็นชาวบ้านมาช่วยลากพระแต่งตัวสวยงาม และจะมีขบวนแห่สวยงามนะจะมีการประกวดขบวนแห่ด้วยนะครับก็คิดว่า เชิญชวนพี่น้องประชาชนนะมาร่วมกันสืบสานประเพณีที่ดีงามของเราคือประเพณีลากพระและลากพระตักบาตรเทโวนะ วันที่ 3 ตุลาคมนะครับ